สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟคนโสดนะ คนโสดในช่วงวันที่ สิบเก้า ก็คือวันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็ทำคลิปล่าช้านิดหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยด้วยธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลย เรามาเริ่มกันนะคะทุกคน มาดูซิว่าธาตุไฟคนโสด พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ อืม ไพ่ใบนี้กระเด้งออกมา จะ จะไม่โสดแล้วหรือเปล่านะคะ <laughs> สำหรับไพ่ใบนี้ เนาะ จะมีคนมาขอเป็นแฟน มาขอแต่งงานไหม หรือว่ามีการกลับมาคืนดีของใครบางคนก็ได้นะ ขอเปิดเพิ่มนะคะ อ่ะ ไพ่ เอ่อ เก้าถ้วยเนาะ ไพ่เดท โอเค ไพ่เดท อืม คือคนโสดในช่วงเนี้ย นกมองว่าคุณมีเสน่ห์นะ เก้าถ้วยอ่ะ มีตัวเลือกเข้ามา มีคนเข้ามาแบบสนใจคุณนะคะ ฮอตน่ะ เป็นคนที่ฮอตคนหนึ่งเลยอ่ะ แล้วก็มีพลังงานของคนเก่าๆอ่ะ ที่แบบอยากจะเข้ามารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ นะ อืม อยู่ที่คุณน่ะ ว่าคุณจะแบบเนี่ยจะจุดไฟไหมนะ ไม้ขีดไฟอยู่ในมือคุณ หมายถึงว่าคุณจะกลับไปไหมนะ พลังงานของคุณมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกมากมาย มีคนเข้ามารายล้อมคุณสนใจคุณ ทั้งเปิดเผยแล้วก็ไม่เปิดเผยด้วยนะ ก็มองว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟฮอตมีเสน่ห์ ฮอตกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วก็คนเก่าด้วยนะคะ เป็นพลังงานที่แบบคุณสดใส คุณน่าดึงดูดใจนะคะ คุณ คุณดูน่าเข้าหามากๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะ คุณอาจจะโฟกัสเรื่องงานหรือว่าเรื่องของการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่คุณให้ความสนใจก็ได้นะ อ่ะ มาดูเนาะ อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มนะคะสำหรับ คือก่อนหน้านี้ตัวคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ตัวคุณอาจจะแบบเหนื่อยกับความรักมาแล้วก็ได้นะ อืม เหนื่อยกับความรักแล้วก็คุณฟื้นพลังงานของคุณอะมาเป็นใบนี้นะคะ มาเป็นใบนี้ คือตอนนี้คุณมีออร่านะคะ คุณเปล่งประกายนะคะ มีความสุขกับชีวิตละ โอ้โห ไพ่นะ จะมี จะให้มีความรักให้ได้เลย คือนกมองว่าคนโสด คุณกำลังจะมีคู่ จะมีคนเข้ามาแบบสนใจคุณมาขอเป็นแฟนอะ โอเค ถ้าคุณไม่มีคนเก่า ก็ตัดไปเลยนะคะ เรื่องของ เอ่อ คนเก่าๆที่จะแบบกลับเข้ามาในชีวิตคุณอะ ก็คืออาจจะไม่มีนะคะ ก็เป็นคนใหม่ไปเลยนะ คนที่มีความแตกต่างกัน คนที่แบบต่างกันด้วยศาสนา ด้วยเชื้อชาติ ด้วย เอ่อ ภาษาก็ได้นะคะ นะ แต่เขาจะมาขอคุณเป็นแฟนขอคบเลยเนาะ มองว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนามีความเป็นไปได้นะคะ เนาะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ โอ้ ที่โดดเด่นเลยนะ ไพ่หนึ่งถ้วยก็คือเป็นความรักที่จะเข้ามาแล้วก็คุณไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะ คุณก็อาจจะรู้สึกชอบคนคนนี้ รู้สึกถูกดึงดูดจากคนคนนี้เหมือนกันนะคะ ชาวธาตุไฟ นกมองว่าคนโสดความรักที่ดีต่อใจกำลังจะเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นความรักครั้งใหม่เนาะ อ่า บางทีนะคะ สำหรับคนที่มีพลังงานของคนเก่าๆเนี่ย คุณอาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะว่าคุณอยากจะให้โอกาสความสัมพันธ์ไหนนะคะ อืม คือจะมีคนเข้ามารักคุณนะคะ เนาะ อืม เข้ามา เข้ามามอบความรักที่คู่ควรให้กับคุณอย่างแน่นอน ชาวธาตุไฟ บางคนโสดมานานนะคะ พักกายพักใจมานานเนาะ อาจจะถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องออกมาจากความโสด ที่คุณต้องเลือกนะคะ บางคนเก็บตัวนะคะ ไม่มีความรักมานาน โสดยาวเลยอะนะคะ อืม มาดูซิแล้ว ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ เขาเป็นธาตุลมได้เนาะ ธาตุลม ราศีสิงห์ ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารเนาะ คนคนนี้เขามีความกล้า เขามีความชัดเจน เขามีความอยากจะครอบครองคุณนะ อืม เขามีความตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขา เขาอยากจะเข้าหาคุณแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้เลย นกมองว่าเป็นเป็นพลังงานของเนื้อคู่ด้วยนะคะ ด้วยไพ่สองถ้วยกับไพ่ Strength นะคะนะเนี่ย เป็นเนื้อคู่อะต่อให้มีความแตกต่างกันก็คือเนื้อคู่นะคะนะคนคนนี้เขาเข้ามาก็เพื่อที่อยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้เนาะคนนี้เขาชอบคุณเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ ถูกดึงดูดโดยคุณอะไรอย่างเงี้ย มาดูซิแล้วไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับธาตุไฟคนโสดบ้างนะ อืมคนคนนี้เขาตั้งใจนะคะ กับความรักครั้งนี้เนาะเป็นความรักที่พิเศษกว่าครั้งไหนๆนะ มีความเป็นไปได้เนาะคนคนนี้เนี่ย โอ้โหไพ่สี่ไม้ จริงๆนะ เป็นพลังงานของเนื้อคู่นะ คุณมีโอกาสที่จะได้ลงหลักปักฐานได้ลงเอยกับคนคนนี้นะคะ คนคนนี้เขาตั้งใจ คุณมาเจอกับคนที่เขาแบบจริงจังในความสัมพันธ์แล้ว เขาก็อยากที่จะมีครอบครัว อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันแบบซีเรียสแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุไฟถ้าเกิดคุณโอเคกับคนคนนี้นะคะ เขาดูแลคุณได้นะ เขาเป็นคนที่เข้ามาเพื่อที่จะแบบสร้างความสัมพันธ์นี้กับคุณแน่นอนนะ คุณจะมีความสุขเนี่ย เขาจะดูแลคุณอย่างดีนะคะ คุณอยู่กับเขาคุณแฮปปี้มากๆเลยอะนะไพ่ก็ไม่ได้บอกอะไร ไพ่บอกว่า <laughs> สมหวังแน่นอนกับความรักครั้งนี้เนาะ พลังงานดีมากสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ประมาณนี้ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับพลังงานนี้ชาวธาตุไฟคนโสดขอให้คุณสมหวังในความรักโดยเร็วนะคะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมเป็นพลังงานของคุณเอง คุณก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะ ใครสนสนใจน้ำมันว่านนะคะ มหาเสน่ห์รันจวนใจคุณก็ติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดี